สวัสดีค่ะ น้องกิ่ง เอ พี Auto Car นะคะ วันนี้มีรถสวยๆ มานำเสนอค่ะ คันนี้ค่ะ Camry นะคะ ปี สองพันสิบสอง นะคะ วันนี้นะคะมีโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยค่ะ ซื้อรถแถมทองนะคะ ไม่ว่าจะซื้อคันไหนจากเต็นท์ เอ พี Auto Car นะคะ โปรโมชั่นสุดพิเศษเลยช่วงนี้รับหน้าหนาวนะคะ ซื้อรถแถมทองให้ทุกคันค่ะ Camry คันนี้นะคะ ราคาสุดพิเศษเลยขายเพียงแค่ สี่สี่เก้า เท่านั้นนะคะ ยังไม่พอค่ะ ซื้อรถคันนี้นะคะ แถมทองไปอีกหนึ่งสลึงนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าเข้ามาดูได้เลยที่เต็นท์ เอ พี Auto Car ค่ะ ถนนกาญจนาภิเษกบางแคกรุงเทพนะคะ จะจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็จัดได้เต็มเลยออกรถศูนย์บาทมีที่นี่ที่เดียวค่ะ ทุกคันนะคะ ออกรถศูนย์บาทดันทุกเคสค่ะ ถ้าลูกค้าจะอยู่ต่างจังหวัดนะคะ จะจัดไฟแนนซ์สามารถจัดได้เลยค่ะ มีเอกสารนะคะ โทรมาติดต่อมานะคะ เดี๋ยวมีไฟแนนซ์ไปจัดให้ถึงที่บ้านค่ะ แล้วก็มีบริการส่งรถสไลด์ถึงที่บ้านเลยนะคะ หรือลูกค้าจะเข้ามาดูที่เต็นท์เข้ามาดูได้เลยค่ะ เต็นท์เปิดบริการให้ดูทุกวันค่ะ Camry คันนี้นะคะ ขายราคาถูกแล้วแถมทองแล้วยังไม่พอค่ะ มีรับประกันนะคะ เครื่องยนต์เกียร์อีกหนึ่งปีนะคะ รับประกันบอดี้ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำอย่างแน่นอนค่ะ รถคันนี้สวยมากๆค่ะ หน้าแชมป์นะคะ ตัวท็อปนะคะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ จี นะคะ เลขไมล์อยู่ที่แสนสองเท่านั้นนะคะ พวงมาลัยนะคะ ใหญ่ๆเลยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะอ่าคอนโซลนะคะ คอนโซลเดิมๆไม่มีริ้วรอยนะคะ เบาะภายในสวยค่ะ เป็นเบาะหนังนะคะ สีครีม เป็นเบาะไฟฟ้า เป็นเบาะไฟฟ้าคู่นะคะ เกียร์ออโต้ห้าสปีดค่ะ เป็นทางสวยค่ะ ไม่มีริ้วรอยค่ะ เจ้าของเดิมรักษาดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูจุดสำคัญของรถคันนี้นะคะ เนี่ยค่ะแผ่นเพจนะคะ อยู่ตรงข้างๆนะ อ่า เพจเดิมๆค่ะ มีสติกเกอร์อยู่ครบนะคะ รางน้ำเดิมเม็ดอาร์คเดิมค่ะ รับประกันไม่มีอุบัติเหตุนะคะ คันนี้ไม่มีเนี่ยค่ะ รถเดิมๆนะคะ ไม่เคยติดแก๊สนะคะ อะไหล่อยู่ครบล้ออะไหล่อยู่ครบค่ะ
ท้ายกว้าง
ท้ายกว้างนะคะ สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะมากเลยค่ะ สามารถยื่นหยิบของจากภายในได้นะคะ
ฝากตรงเดิม
ฝากระโปรงเดิมๆค่ะ ฝาท้ายเดิมๆนะคะ
ไม่เคยมีอุบัติเหตุ
รับประกันไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมห้องเครื่องกันด้วยนะคะ ฝากระโปรงค่ะ ฝากระโปรงเดิมๆเลย น็อตไม่เคยขยับนะคะ ทั้งสองฝั่งเลย อ่า เครื่องเงียบแน่นค่ะ
ไม่เคยติดแก๊ส
ไม่เคยติดแก๊สนะคะ คันนี้สภาพเครื่องสมบูรณ์ค่ะ พร้อมใช้งานค่ะ น็อตตรงฝากระโปรงก็ไม่เคยขยับนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆเลยค่ะ คานเดิมทุกอย่างเดิมค่ะ คันนี้การันตีสภาพดีมากๆเลยค่ะ สรุปโปรโมชั่นนะคะ คันนี้ค่ะ Camry นะคะ ปี สองพันสิบสอง ตัวท็อปเลยนะคะ หน้าแชมป์ ขายในราคาเพียงแค่ สี่สี่เก้า เท่านั้นนะคะ ออกรถศูนย์บาทค่ะ ไม่พอนะคะ แถมรับประกันเครื่องยนต์เกียร์ แล้วก็รับทองไปอีกหนึ่งสลึงเต็มๆเลยนะคะ ที่เต็นท์เปิดทุกวันค่ะ หรือว่าโทรมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ แล้วก็ทิ้งลิงก์ map ไว้ให้นะคะ เต็นท์เปิดบริการทุกวันเข้ามาดูรถได้ที่เต็นท์ เอ พี Auto Car ค่ะ วันนี้ขอบคุณค่ะ